ดีค่ะ
อืมเนาะงวดเดียวแล้วก็
เอาเลย
เออตัวถูกจะศูนย์ล่างเนาะ เราให้ศูนย์ล่างเนาะถูก สามกับศูนย์แต่ว่า สามบนเรามีปัญหาแต่ว่าศูนย์ล่างก็เข้าเป้าแต่มันไปออกศูนย์ศูนย์ เรื่องของเรื่องมัน แต่ว่าตัวดาวถูกแล้วว่าศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่างเอาศูนย์มา
งวดนี้ก็ ปกเขาให้มาแล้วเป็นรูป ชุมชน พ่อตาหินช้าง จังหวัดชุมพรลงใต้อะเนาะทางใต้
อยู่
มันลงใต้แล้วตอนนี้ เนาะ
ลงใต้
ไปลงใต้เนาะ
ก็น่าจะสัญจรอยู่ใต้หรือเปล่าสัญจรอยู่จังหวัดชุมพรนี่หรอมั้ง ก็ดูประวัติเราดูประวัติก่อนเนาะ ประวัติชุมชนพ่อตาหินช้าง ชุมชนนี้จะตั้งมาแต่พศ เริ่มพศสองสี่เก้าห้าซึ่งเป็นปีเดียวกับ ในหลวงเราเกิดพอดีเนาะ สองสี่เก้าห้า ครั้งแรกที่ตั้งอ่ะคือชุมชนตรงนี้จะมีชาวมอญมาประมาณสัก หกครอบครัวมาตั้งรกรากนะครับก็ พัฒนามาเรื่อยๆก็ เริ่มมีทางตัดเข้ามา ทางตัดเข้ามาก็ นี่ฝรั่งเขามา survey สมัยก่อนฝรั่งก็จะ survey เนาะ ที่ไปติดตรงที่จะเอาหินขึ้นขึ้นลำบากตรงนี้ เห็นเป็นรูปช้างอ่ะ แต่ก็ทางทางประเพณีไทยก็ให้ไปเชิญเหมือนปู่ตาอะไรไปเนาะเส้นเชิญเป็นที่จะทางก็ยกขึ้นมาได้ ก็เลยเอาตั้งหินตรงนั้นไว้บูชา จะเป็นประวัติมาของพ่อตาหินช้าง ทีนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดรถก็มีศาลพ่อตาหินช้างแล้วก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะมีสินค้าโอท็อป สินค้าโอท็อปของเขาของเขาคือ สำคัญที่สุดคือกล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนางเป็นสินค้าโอท็อปก็สังเกตจะมีรูปเนาะ มีกล้วยกล้วยเด่นแล้วนะเริ่มต้น ไม่ต้องแปลยากมั้งถ้าใครพันอะไรก็น่าจะรู้ กล้วยกับช้างคือเป็นเลขเก้าอยู่แล้ว นะ แล้วก็นี่ไล่ไปอันนี้จะมีกล้วยกล้วยอบน้ำผึ้งกล้วย อะไรนี่กล้วยกล้วยฉาบหรือเปล่าอะไรมีกระเป๋า ไล่มาทั้งหมดแล้วผมไล่ไปแล้วก็นั่งคิดไปมาว่า ยังไงก็ ทิ้งเก้าไม่ได้
เมื่อเรียกที่กัน
ทิ้งเพราะว่ากล้วยมาเยอะเริ่มจากกระเป๋าก็เก้าแปดกล้วยนี้ก็เป็นเก้าเก้าได้หลายลูกเพราะว่า เอฟ ซี เขานับบอกว่าสามสิบเอ็ดลูกจะเก้าสี่เก้าสองเก้าสามเอาแบบง่ายๆคือ งวดนี้ออกกำลังคือเลขเก้า
กำลังเลขเก้าวิ่ง
เลขเก้า
เออทิ้งไม่ได้ถูกไม่ถูกเราก็ต้องเอาเลขเก้าไว้ก่อน
วิ่งเก้า คืออะไรก็ได้มีเก้า
ต้องมีเก้า
จ้ะซื้อ
ยังไงก็ต้องมีเก้า
ซื้อตัวไหนก็ได้
อาจจะเก้ามาเยอะด้วย ประมาณสักสองตัวสามตัวเรียงกัน มันเคยออกอยู่เก้าเก้าเจ็ดปีนั้นเนาะเก้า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 แล้วตกท้าย
จ้ะ
เก้า
เจ็ด
จ้ะ
สี่ตัวห้าตัวเลย
เออเก้าห้าตัวแล้วมาตกงวดนี้อาจจะเป็นลักษณะนั้นอาจจะเปลี่ยนตัวท้ายนิดหน่อยแต่เราได้ว่าผมว่าถ้า
เก้า
วิ่งหรือลูดเก้าเนี่ยโอเคประมาณหนึ่งอ่ะถือลอตเตอรี่ให้ติดเก้าไว้ คิดว่าไม่พลาดเนาะ นี่เบื้องต้นผมก็ยังมองไม่ออกแต่ผมชอบเก้าอยู่แล้วล่ะ ผมก็แปลมาแล้ว นะ เก้าคือตัว center เลยคือ
เป็นใจกลาง
คือมันยังไงก็ต้องมาเก้าทีนี้ว่าเราจะเอาคู่ไหน
ตัวเด อ่าเก้าเป็นตัวเด่นใช่ไหมเก้าเป็นตัวเด่นใช่ไหม
ยังไงก็ต้องออกกำลังแหละตัวนี้ คือเก้าตัวนี้เราจะเอาคู่ไหนตามหลักการของเราคืออาจารย์แม่เราก็จะ อาจจะชอบเก้าอะไรก็ว่าไปไม่งั้นก็รูด ถึงว่าตามแนวคิดว่า ปกฉลากเขาให้เก้ามาขนาดนี้เขาจะหลบอยู่เพราะ งวดที่แล้วมันขวดเยอะ
ครับ
ถ้าเขาให้เลขสามศูนย์มามันก็เราบอกว่าสูงมันน่าจะลงล่าง งวดนี้แนวคิดผมบอกว่า คิดแล้วผมดูทางแล้วเออมีโอกาสเข้ามาทั้งบนทั้งล่าง แต่ถ้าไม่มาเก้าเก้านะ
แล้ว
ถ้าไม่มาเบิ้ลจะเป็นเก้าแยกบนแยกล่าง แต่ในถ้าเกิดเราลูดเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้ามีโอกาสถูกทั้งบนทั้งล่าง นะ
ศูนย์ประมาณศูนย์
เก้าศูนย์ก็ได้ เพราะถ้าดูตามสไตล์บางครั้งอาจจะดึงศูนย์ตัวหนึ่งขึ้นบน จะเป็นเก้าศูนย์บนข้างล่างอาจจะเป็นห้าเก้าแค่หวยอ่ะตามผมดูสไตล์ เพราะว่ายืนยันได้ทิ้งคงไม่หลอกอ่ะเลขเก้าคงไม่หลอกยังเก่ง ยังเก่งถ้าจะทำเหมือนงวดที่แล้วคือยังดื้อหก เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะ
ลุงหันมาทางนี้นะคะ
ถ้าเกิดมันมันเราซื้อเก้าหนึ่งมาออกหกหนึ่งก็จบไปแบบนี้นะ คือมันลักษณะมันจะกินกันแค่นี้แต่ผมว่าต้องเชียร์เก้าอยู่แล้วงวดนี้ นะตามหลักการของผมคือใครจับเก้าอะไรก็ว่าไป หรือเก้าลูด ออกกำลังกายคือเก้า ก็น่าจะประมาณนี้ ย้ำอีกทีผมว่ามันเด่นที่เก้าแล้วล่ะ ไล่ตั้งแต่กล้วยกล้วย กล้วยกล้วยฉาบมา มากล้วยอบน้ำผึ้งแล้วขึ้นมานี่ก็กล้วยสด กล้วยสุกนี่น่าจะเป็นเก้าศูนย์ปกติถ้ากระเป๋าเก้าแปด ถ้าบวกการนี้อาจจะเป็น จะเป็นเก้าสี่เก้าสามได้แบบนี้น่าจะรูดเก้าได้ ยังไงผมก็เชียร์เลขเก้าอยู่แล้วล่ะ ถ้าว่าพูดอีกอย่างหนึ่งคือ อะไรนะชุมชนพ่อตาหินแล้ว งวดนี้ยังไงก็ฝากเลขเก้าไว้อะ ไม่ว่าออกกำลังกายบางครั้งงวดนี้ผมว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกเก้าบนเก้าล่างด้วยนะคือประมาณนี้ แต่สมมติเราลูดไปผมว่ายังไงก็ถูกจากบนทั้งล่าง ก็อยู่ประมาณนี้แล้วมั้ง ไล่ให้หมดแล้วนะ แต่เพียงใครจะจับดูดูจุดเด่นว่าถ้าตีกระเป๋ามันก็เก้าแปดนะ แล้วกล้วยสุกก็เก้าเก้าศูนย์ อันนี้ใครจะชอบชอบเก้าเก้าก็ได้แบบนี้นะ จะชอบผู้หญิงนามสี่เก้าสี่ หรือจะมือนี่ก็ยกโป้อย่างนี้อาจจะเป็นเก้าห้าเก้าหนึ่งอะไรก็ได้อยู่
ครับอ๋อ
ยังไงก็ต้องติดเก้าไว้ก่อนนะนะ ได้แค่แนวคิดแต่ตัวเลขผมไม่ก็อยากเขียน ยังยังไม่อยากเขียนน่ะแต่ว่าผมว่า ช่วงนี้ผมเขียนอาจจะใกล้ๆวันเกิดแล้วอาจจะถูกอยู่แต่ว่าผมยังไม่ อยากจะจริงรอให้ถึงวันเกิดไม่แน่ถ้าเกิด เซนมาบารมีเกิดงวดนี้ก็น่าจะเขียนอยู่แต่เบื้องต้นให้แนวคิดว่าให้เอาเลขเก้าเป็นหลัก
เอาเป็นหลัก
พอตัวเดียวโดดๆเลยเก้าอ่ะถ้าออกกำลังกายคือตัวเดียวโดดๆเก้าเลยเก้าเลยยังไงก็จะทิ้ง
ออกกำลังเก้า วิ่งเก้าด้วย
แต่ถ้าเปรียบเทียบไปพศที่เขาตั้งหมู่บ้านอีกตั้งนี่พศสองสี่เก้าห้า ถ้าสังเกตดีๆมันเกี่ยวกับในหลวงนะพศเกิดในหลวงสองสี่เก้าห้า อ่ามันก็จะเก้าห้าเก้าสี่เก้าสองในพศ นี่นี่เบื้องต้นประมาณนี้ ว่านะยังไงก็ต้องเอาเก้าไว้ แนะนำได้แค่นี้ตอนนี้ว่าตัวเลขผมไม่เขียน เพราะว่าไม่น่าไม่น่า มันมีแนวคิดว่ามันจะต้องมาเลขเก้ายังไงเนาะ
เก้า
ยังไงก็ต้องมานะครับห้ามทิ้งเนื้อเลขเก้า ถ้าออกบทออกเก้าเก้านี่จบทั้งประเทศนะ เพราะคนจะก้ามกึ่งว่าจะซื้อไม่ซื้อเลขมันไม่สวย งวดที่แล้วก็ออกศูนย์ศูนย์ถ้าออกเก้าเก้าอีกก็จบเนาะ มันเบิ้ลแล้วก็มาเบิ้ลขึ้นบนนี้จบเลย
แล้วมีฟันดีฟันอะไรไหมครับ
ฝันมัน ฝันแต่ว่าจำไม่ได้แต่จำได้ว่า ต้องเจ็ดสี มาสัมภาษณ์ถ่ายทอดผมก็เลยนั่งคิดว่าอะไรเนาะเปลี่ยนมาตัวแล้ว เกี่ยวกับอะไรเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แตกรางวัลที่หนึ่งหรอก ช่องเจ็ดสีมาทำ
เจ็ดสีเออเราจะตีไปเลยเจ็ดสี่เหรอ
เจ็ดสี่
แต่เราเชียร์เก้าเจ็ดเก้าหรือเปล่าแบบนี้นะ
เจ็ด เจ็ดเก้าหรือเปล่าเจ็ดสี่ที่มาตัวไหน
แต่สี่เจ็ดเก้าหรือเปล่าแบบนี้เนาะ
ยังอยู่ในนี้
เออที่เจ็ดไข่สวยกัน
ค่ะ
เออแล้วก็ผมก็เออมีฟังให้ฟังเสียงเนาะ มีหลานพูดพอดีเมื่อวานก่อนเนี่ยหลาน หลานแให้ฟังเสียงแล้วเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียว หลานพูด ผมก็สังเกตว่าทำไมเขามาพูดช่วงนี้ว่าจะช่วยตาพ่อว่างั้นนะ จะให้ฟังนะแป๊บเดียว ยิบหลานนะแป๊บเดียว แล้ว ชัดหรือเปล่าเสียง ได้ยินไหม ฟังครับ
เก้า เจ็ดเก้า
อืม เจ็ด
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
อืม
เออ
เก้าอย่างเดียว เก้าอย่างเดียว
เก้า
อืม
เจ็ดเก้า
ครับเนาะ
เจ็ดเก้าแปดอย่างนี้เหรอ
ครับ เจ็ดเก้าคุณ
เหมือน
อ่า
คุณคือเจ็ดเก้านะ
โอเคเนาะได้ยินไหมนี่พอดี
เจ็ด เจ็ดเก้า
ตรงว่าพูดบอกเลขอะไรนะเก้าเก้าอะไร
เจ็ดมันจะพูดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้า
เจ็ดแปด
อืมเจ็ดเก้า
ที่จำได้เจ็ด
เก้าแปด
เจ็ดแปดศูนย์ก่อนแล้วก็มาเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าอยู่แบบนี้นะ
อืมจ้ะ
ก็มาดูทางมันเลยเราเชียร์เลขเก้าน้องวันนี้
จ้ะ
เลขเก้านะผมเลขเก้า
ไปเจ็ด
สุดท้ายนี้ก็
เนี่ย
หนูก็ขอขอบคุณลุง
หลานหลานก็
บอกว่า หลานก็ให้โชคเนาะ
เกิดปีเดียวกับตาด้วยปีเถาะ
ที่กลัวว่ามีของ
เจ็ดแปดเก้า
ปีเถาะเหมือนกัน
เป็นเลขของ
หลานปีเถาะตาปีเถาะน่าจะ
รอค่ะ
ได้ได้ได้ลูกศิษย์มั้ง <laughs> จะได้ลูกศิษย์แปรปกอยู่แล้ว
ช่วย ช่วยแปลปกแล้ว
อ่าช่วงจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณลุงป๋องมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ